เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่ช่อง SHERBET FUNNY นะ วันนี้นมหกหมดเลยนะคะทุกคน
โดนไม่ใช่หรอก
อ่อนหมดเลย ร้อนน่ะ ร้อนไหม ทำไมหนูทำหกอะลูก หืม
ก็มาจ้าจ้านะหนูถือแบบนี้ใช่ไหมแม่โอ้
อะไรนะ
ว่าหนูถือแบบนี้แล้วมันจะม้วนไปเรื่อยๆมันได้เลยหล่น
มันก็ม้วนไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่หนูว่าเจ็บมันเลย
อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปล้างกัน
มันได้เลยต้องสลับข้างเลย
อือหือ ทำหกกลางแดดเลยเนี่ยนะ รอนะลูก ชอบกินนะคะ ชอบกินนมเปรี้ยวนะ นมอื่นไม่กินนะคะทุกคน เฮ้ย มันเลอะนะลูกเนี่ย มันต้องล้างน้ำก่อนนะ พี่ออมเล็ตทำอะไร เอาเอาเอา พี่ออมเล็ตทำอะไร ฮะ พี่ออมเล็ตทำอะไรคะ จับเหรอ อ่า ถอดรองเท้าค่ะ รองเท้าให้เรียบร้อย นมเปื้อนลูกจะกินเลยไหม เอาออกมาหนึ่งขวดที่ลูกจะกิน ไม่ต้องยกขึ้นมานะคะ เอาสีม่วงเหรอ อ่า สีม่วงเอาเช็ดก่อน
ล็อกบลูเบอรี่ค่ะ
รสอะไรนะ
บลูเบอรี่
อะไรนะ
บลูเบอรี่
บลูเบอร์รี่
บลูเบอรี่
อ่ะแม่อุเช็ดให้ก่อนนะ น่าสงสารนะทุกคน
เก็บ
ทำนมหกเฉยเลย
เก็บ
เดี๋ยวแม่อุไล่เช็ดให้ทีละขวดดีกว่า อ่ะ ได้ไหม ได้ไหมคะ ทำไมชอบกินนมเปรี้ยว อร่อยยังไงอ่ะ เอาสองขวดเลยเหรอ
ไม่ใช่เช็ดเราว่าเราเช็ดไปเรื่อยๆ
ให้มามาเช็ดให้ทุกขวดเลยเหรอ
ไม่มาบอกไง
ลูกไม่เช็ดเองอ่ะ เช็ดได้ไหม
ได้เป็น
อ่ะลองกินก่อนกินก่อนกินก่อนเร็ว เป็นไง อร่อยไหม ขอหลอดให้แม่อูขวดหนึ่งได้ไหม
เอาไว้กิน
แม่อูจะกินด้วย
ได้ค่ะ
Okay.
จริงเหรอ
ได้
หลอดเปื้อนหรือเปล่า เจาะให้หน่อยค่ะ เจาะ เจาะได้ไหม อืม พี่ออมเล็ตนะ เขากินข้าวกันหมดแล้วนะ ดูออมเล็ตยังไม่ ยังไม่ตื่นเลยนะคะทุกคน อืม
อร่อยไหม
หนูคงไม่ ไม่อ้วก แล้วใช่ไหม
หืม
หนูไม่อ้วกแล้วใช่ไหม เพราะเมื่อวานกินนมชมพู อ้วก วันนี้กินนมเปรี้ยว
เดี๋ยวนมเปรี้ยวอ่ะทำให้ไม่อ้วกนะแม่โอ้
จริงเหรอ งั้นต่อไปนี้ไม่ต้องกินนมชมพูโอเคไหม
จริง อืม
อือเลยเหรอ
ใช่
ไม่กินเหรอ
กิน
พูดเองนะ
เดี๋ยวกินนิดนึง
กินนิดนึง
นิดนึงอ่ะ
ต้องพูดเลยว่ากินหรือไม่กิน
พอกินจิบจิบเลยป่ะ
กินจิบๆนิดนึงแล้วที่เหลือใครจะกินต่อ
จะเอาไปทิ้งเลย
เอาไปทิ้งเลย หนูรวยมากเหรอลูก รวยมากเหรอ
เห็นมามาพี่เว้นทำเยอะมาก
เอามา
ป๊าป๊าด้วยแต่ป๊าป๊ามีเยอะกว่าเจ้าเราขอป๊าป๊ากว่า
เหรอ อ๋อป๊าป๊ารวยกว่าเหรอ ใช่ไหม
ใช่ ไม่ขอมามา
ทีหลัง ไม่ต้องขอมามาได้ไหม ขอแต่ป๊าป๊า
ได้
น่าสงสารนะคะ ทุกคน เมื่อกี้เขาทำนมหดนะ ดีไม่ตกคลองนะ มีคลองด้วยนะคะ ทุกคนตรงเนี้ย ถ้าตกคลองไปลูกจะร้องไห้ไหม เสียใจไหม
ถ้ามันตกสีม่วงอ่ะมันจะจะร้องไห้
อ้าวทำไมหนูชอบกินสีม่วงเหรอ
ไม่ชอบสีม่วงมันก็ชอบสี
แม่ว่าสีเขียวอร่อยกว่านะ
เลือกสีเราชิม
อ่ะลองชิมก่อน อ่ะแม่อูลองชิมนะ อุ้ยบลูเบอร์รี่ ใช่ไหม แต่แม่อูให้ให้สีเขียวเป็นอันดับหนึ่งนะ number one เฌอเบ็ทให้สีอะไร
อันนี้เป็นอันดับสองอันนี้อันดับหนึ่ง
อ้าวสรุปเปลี่ยนแล้วเหรอ ไม่สำหรับตัวเฌอเบ็ทอะให้ไหนอันดับหนึ่งสีอะไร
นี้
สีเขียว
ไม่ถึงสี่อ่ะ
หมายถึงสีที่ลูกชอบกิน
อ๋ออันนี้สีม่วงแล้วก็ต่อไป
อันดับหนึ่ง ม่วงอันดับหนึ่ง
ที่สองอันนี้สีเขียว
อ๋อ โอเค เราก็ชอบ ไม่เหมือนกันนะ แต่ละคนไม่ชอบไม่เหมือนกัน อ่า ให้เพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์ให้แม่อูกับน้องเฌอเบ็ทหน่อยนะคะ ว่าชอบกินนมเปรี้ยวรสสีอะไรนะคะ
เอาค่ะอันนี้คือ รถรวม
รสผลไม้รวมค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ วันนี้เรามาเที่ยว
ไม่ว่าไหน
เอ่อ ในจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ประมาณห้าวันแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้จะกลับบ้านละ แม่อูก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ กินข้าวกับอะไรคะเมื่อกี้
ข้าวกับหมู
กะเพราหมู พี่ออมเล็ตอะ ออมเล็ตยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ ทุกคนนี่ นอนตั้งแต่เดินออกเดินทางยังไม่ได้กินข้าวเลย บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
ต้องดับเร็วมาก
อืม